สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ โอ้โห อยากจะมารีวิวอาหารแซ่บๆครับ เมนูบ้านๆ วันนี้ เคยกินกันไหมเอ่ย นี่คืออะไรครับผม นี่ โอ้ย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูครับผม นี่ มะม่วงป่าครับผม แซ่บๆครับ ผู้ใดเคยกินเด้อครับผม แซ่บหลาย วันนี้กับ น้ำพริกปลาจ่อมนะครับผม แล้วก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมา พาเพื่อนๆมาชิม อาหารรสเด็ดนะครับผม <coughs> ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูกาลมะม่วงนะครับผม ก็จะพา FC มา ลองชิมนะครับกับ มะม่วงป่า กับรสชาติเมนู เจลปลาจ่อมครับปลาจ่อมนะครับผมนี่ โอ้ใส่หัวหอมใส่ น้ำตาลเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เห็นไหมครับเห็นไหม นี่ครับนี่ครับ กุ้งสดๆนะครับกุ้งสดๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชิมดูครับผม อย่าลืมครับผมการ เอามะม่วงตัวนี้มาในยางเยอะครับผมต้องเอามาหั่นแล้วก็มาแช่น้ำเกลือสัก 2-3 น้ำนะครับ แล้วก็ลองกินดูนะครับผมมา ขอเอามือนี่แหละนะครับ เสียบๆอ่ะ อร่อยมาก รสชาติดีมากท่านผู้ชม <coughs> กุ้งครับกุ้งเต็มๆเลยครับ ครับ ใครเคยกินได้กินเนี่ยรสชาตินี่ ไม่รู้ลืมเลยครับผมเอา อย่าลืมครับผม ชอบฝากกดไลค์ใช่ฝากกดแชร์ด้วยครับผม ออกให้ FC พี่น้อง โอ้ จะงานเหมือนเต้น เพียงอัดกุยบันโฮมสบายเปรย จะงาน อร่อยอร่อยอร่อย โอ้ นัว แจ่วแจ่ว กุ้งล้วนๆนะครับ แซ่บแซ่บ มาเลย เมนูนี้ยั่วๆเลย ต้องขออภัยครับผม ท่านที่ นั่งกลืนน้ำลายด้วยก็ <laughs> เสียใจด้วย <laughs> โอ้โหนี่ตอน อุ้ย โอ้เสียดาย เอาใหม่ อร่อย ระวังนะครับยางตัวนี้ยางมันคัน ตอนทำก็ล้างให้หลายรอบอ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม